ลูกค้ามาแล้วสองดีเซลนะครับ ไปซ่อมรถ อุบัติเหตุมาแล้วก็อู่ประกันบอกว่าที่ไฟโชว์เพราะว่า ไป remap อี ซี ยู มานะครับ มีปัญหานะครับ แต่พอเรามาเช็คอาการแล้วเนี่ยมันแปลกๆนะครับ รถคันนี้ก็ไม่ได้ remap ที่เรานะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกไม่ไหวแล้วเอามาให้เช็ค พอมาดูนะครับ นี่ครับ สังเกตครับเห็น pin กล่องไหมครับ pin กล่องมันล้มไปสาม pin นะครับ แล้วก็ คนประกอบก็มาโทษคนจูนนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็คือมันมาจากการถอดประกอบที่มีปัญหา pin กล่องล้มมานะครับ ก็จะต้องลองดัดกลับดู ถ้าดัดกลับแล้วไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนกล่อง แต่ถ้าเกิดว่ารถใครมีอาการแปลกๆนะครับ แล้วก็มีการไปรื้อซ่อมมานะครับ แล้วมีอาการแปลกๆเนี่ยลองเช็คดูว่า มี pin กล่องหักแบบนี้ไหมนะครับ ถ้า pin กล่องมันหักแบบนี้ นะครับ ไฟเครื่องมันโชว์แน่นอน เพราะว่าเซ็นเซอร์บางตัวมันจะไม่ทำงานนะ เพราะว่า pin กล่องหนึ่ง pin เนี่ย มันจะทำงานกับเซ็นเซอร์หนึ่งอย่างนะครับ อันนี้หักไปสาม pin นะครับ รถมีอาการเร่งไม่ออก แล้วเราก็มาเช็คดูปรากฏว่ามันเป็นที่ตัว pin ที่มันไปเซ็นเซอร์ Air โฟร์ พอเซ็นเซอร์ Air โฟร์ นะครับไม่มีสัญญาณนะครับ รถก็ไม่สั่งจ่ายน้ำมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เร่งไม่ออก ก็ลองดูครับ ใครมีอาการแบบนี้ลองดูว่า pin กล่องล้มไหมครับ หรือว่าซ่อมแล้วไม่จบซ่อมแล้วไม่หายนะครับ อาการแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เวลาเปรียบใส่กล่องก็ต้องระวังนิดนึง